สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเดต หลังจากที่เรา มุงพลาสติกโรงเรือนเสร็จ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ สวยงาม เสร็จแล้วว่ากันแดด กรองแสง กันน้ำหมอก กันน้ำฝน ผักเราก็จะไม่เป็นเชื้อรา เวลาฝนตกลงมา ผักเราก็ใบจะไม่ช้ำ ก่อนที่ยังไม่ทำโรงเรือน เวลาฝนตกมาเนี่ยผัก ใบจะช้ำหมดเลย แล้วก็ต้นแล้วก็ เฉาไปเลยแล้วก็ตายไปเลย ในโรงนี้ก็จะปลูก ผักกาดขาวกวางตุ้ง ที่โดนฝนไม่ได้ สำหรับฝั่งนี้เป็นสแลน ที่โดน ฝนได้ก็จะมี กะเพรา โหระพา แล้วก็แมงลัก อีกบางส่วน แนวกลางจะขึ้นสแลนอีก เสร็จแล้วชุดป้าๆกำลัง เย็บสแลนอยู่ สแลนก็จะเป็นผืนประมาณ หน้ากว้างก็ประมาณสองเมตร เย็ดประกบกันก็ จะได้ประมาณ เป็นผืนใหญ่ๆผืนหนึ่งเพื่อที่ ยิงแนวกลาง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ